สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนพอนันต์ทีวี วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจตำนานและความเชื่อที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน นั่นคือเรื่องของครุฑและพญานาคสองสัญลักษณ์ที่มีความหมายลึกซึ้งทั้งในเชิงวัฒนธรรมและความเชื่อทางศาสนา ทำไมคนไทยถึงเชื่อเรื่องเหล่านี้ และสัญลักษณ์ของครุฑมีความสำคัญอย่างไรในราชวงศ์ไทย ตามไปหาคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ตำนานความสัมพันธ์ระหว่างครุฑและพญานาคค่ะ ตามคติความเชื่อในศาสนาฮินดูและพุทธ ครุฑเป็นสัตว์หิมพานต์ที่มีลักษณะเป็นนกขนาดใหญ่ มีฤทธิ์เดชมาก ส่วนพญานาคคืองูใหญ่ที่มีอิทธิฤทธิ์และมักอาศัยอยู่ในน้ำ ทั้งสองเป็นศัตรูกันตั้งแต่ครั้งโบราณ โดยตำนานเล่าว่าครุฑต้องไปเอาหม้อน้ำอมฤตมาแลกกับอิสรภาพของมารดาจากพญานาค แต่เมื่อครุฑได้น้ำอมฤตมา ก็เกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ความขัดแย้งนี้สะท้อนถึงการต่อสู้ระหว่างฟ้าและดิน น้ำและอากาศ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลในธรรมชาติ และยังถูกนำมาใช้ในศิลปะและวัฒนธรรมไทยอย่างแพร่หลาย คำถามคือ ทำไมคนไทยถึงเชื่อเรื่องเหล่านี้ คติความเชื่อเรื่องครุฑและพญานาคถูกผสมผสานเข้ากับวิถีชีวิตของคนไทยมาหลายร้อยปี โดยเฉพาะในศาสนาพุทธที่รับอิทธิพลจากศาสนาฮินดู ครุฑถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจและความยิ่งใหญ่ ส่วนพญานาคเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์และความลึกลับในภาคอีสานของไทย มีความเชื่อเรื่องพญานาคอย่างเหนียวแน่น โดยเชื่อว่าพญานาคเป็นผู้ดูแลแม่น้ำโขงและประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับชุมชน ส่วนครุฑก็ถูกยกย่องให้เป็นสัตว์เทพที่ปกป้องคุ้มครองผู้คน ครุฑไม่เพียงเป็นสัตว์ในตำนาน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญของราชวงศ์ไทยด้วยค่ะ ตราครุฑหรือที่เรียกว่า เป็นตราประจำราชวงศ์และถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของรัฐบาลไทย ปรากฏบนเอกสารราชการเงินตรา และเครื่องราชกุฏภัณฑ์ครุฑเป็นตัวแทนของพระราชอำนาจและความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ โดยเชื่อว่าครุฑคือพาหนะของพระนารายณ์ ซึ่งเปรียบเสมือนการปกป้องคุ้มครองแผ่นดินและประชาชน ตำนานครุฑและพญานาคสอนให้เรารู้ว่า ความขัดแย้งและการต่อสู้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญคือการหาจุดสมดุล เช่น ฟ้ากับดิน น้ำกับอากาศ ซึ่งเป็นหลักการที่คนไทยนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และนี่คือเรื่องราวของครุฑและพญานาคที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อตำนาน หรือสัญลักษณ์ในราชวงศ์ ล้วนสะท้อนถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของไทยเรา หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนพอนันต์ทีวี เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ